ชอบทานปูจ๋ากันไหมครับ ถ้าชอบวันนี้ผมจะพาไปทานปูจ๋าที่ Philippines เป็นปูจ๋าที่ไม่มีเนื้อหมูมากวนใจ เนื้อปูล้วนๆ แถมมีไข่ปูด้วย และที่พลาดไม่ได้คือแก้มทูน่าย่างใหญ่ขนาดนี้เลยครับ ร้านนี้ชื่อ STK Ta Bay เปิดมาแล้ว 7 ปีนะครับที่เมืองเซบู จะมี 2 ฝั่งให้เลือกนั่งฝั่งแรกนี่จะมีห้องสะสมของโบราณ พวกเฟอร์นิเจอร์โคมไฟถ้วยชามโบราณ แล้วก็มีภาพบุคคลที่มีชื่อเสียงที่เคยมาทานร้านนี้ด้วย ส่วนอีกฝั่งจะเน้นการตกแต่งด้วยไม้ รูปภาพและก็นาฬิกาโบราณ ที่น่าสนใจก็คือหน้าต่างแบบ Philippines โบราณที่ประดับด้วยเปลือกหอยสวยงาม มาเริ่มกันที่เมนูเรียกน้ำย่อยดีกว่า ซุกเลา with gata หรือยำทูน่ากับหมูสามชั้น อร่อยสุดๆแบบ Amazing เพราะไม่น่าจะเข้ากันได้เลยระหว่างทูน่ากับหมูสามชั้น ร้านนี้เขาจะเอาทูน่าไป grill แบบกึ่งสุกกึ่งดิบ เนื้อข้างในจะยังแดงๆแบบนี้ ส่วนหมูสามชั้นนั้นย่างให้สุกแบบพอดีพอดี เสร็จแล้วเอาทั้งสองอย่างนี้ไปยำกับมะเขือเทศหลากสี หัวหอมใหญ่แล้วก็ต้นหอม รสชาติเหมือนยำบ้านเรา แต่ไม่เผ็ดเท่า แต่ต้องบอกเลยว่าทูน่ากับหมูสามชั้นนี่เข้ากันได้สุดๆ ส่วนจานนี้ปูจ๋ามาแล้วเรียกเป็นภาษา Philippines ว่า crab relleno ปูจ๋าที่นี่ตัวไม่ใหญ่มาก แต่เนื้อจะแน่นหวาน แถมยังผสมไข่ปูเข้าไปด้วย ปูจ๋าที่นี่ก็เลยทั้งหอมทั้งมัน เวลาจะเสิร์ฟต้องทอดมาแบบเกรียมๆสไตล์ Philippines รสชาตินี้เข้มข้น เวลาทานได้กลิ่นหอมของพริกไทย ทานกับข้าวสวยร้อนๆ ฟิน จานต่อมาคือ sisig อาหารยอดนิยมของ Philippines ตามร้านทั่วไปมักจะเป็น sisig เนื้อหมูหรือ sisig เนื้อวัว แต่ร้านนี้เขามี sisig หอยนางรมที่เสิร์ฟมาในกระทะร้อนเดือดๆแบบนี้ ความสดของหอยนางรมเลยทำให้ตัวหอยนั้นหวาน พอทานเข้ากับเครื่องปรุงที่เข้มข้น ต้องบอกว่าคนที่ชอบทานหอยนางรมห้ามพลาดจานนี้ ส่วนจานนี้ซุปทูน่าหรือ fish tinola ใส่มาทั้งผักบุ้งมะเขือเทศ และข้างล่างเป็นบะหมี่หยก ซุปทูน่านี้ทานได้2แบบ จะแบบน้ำใสก็ได้ หรือถ้าอยากจะทานแบบแซ่บๆ ก็บีบคาลามันซิหรือส้มจี๊ดลงไป บดพริกลงไปหน่อยรับรองว่าแซ่บ ส่วนจานนี้ใครไม่ทานเหมือนมาไม่ถึง เพราะเป็นทีเด็ดของร้านเลยเรียกว่าทูน่าปังง่าหรือแก้มทูน่าย่าง เขาจะเอาแก้มทูน่าสดๆ ชิ้นโตมาย่างจนหอมฉุยที่หน้าร้าน ระหว่างย่างไปก็ทาซอสน้ำมันหอยไปด้วย พอสุกได้ที่ก่อนจะเสิร์ฟก็ต้องโรยต้นหอม เวลาจะทานก็บีบส้มจี๊ดหรือคาลามันซิลงไปหน่อยหนึ่ง เขาจะเอาแก้มทูน่าสดๆ ที่ย่างมันจนได้ที่ และก็ไม่แห้งจนเกินไปเนี่ยจะให้ทั้งความหวานความนุ่มนวล แล้วก็มีกลิ่นหอม smoky smoky แบบที่ Philippines เขาชอบกัน จานนี้อร่อยจนต้องขอเบิ้ล2เลย ดูแลวหิวเลยใช่ไหมครับ ผมเองเนี่ยดูแล้วอยากจะบินกลับไปเซบูเดี๋ยวนี้เลย